โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน แล้ววันนี้เราอยู่กันในช่อง TNP GAME นะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม ดัมมี่เเลนด์ นะครับทุกคน แล้ววันนี้เรามีเกมใหม่นะครับ เกมใหม่ เราจะมาเล่นเกมใหม่ครับ ทุน หนานะครับ คลิปนี้คือคลิปกด bet 400,000นะครับผม 400,000 พอ ถ้า bet ล้านเนี่ยมันจะได้แค่ 99 ทีไง ก่อนที่จะไปเริ่มนะครับ ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าเกมดัมมี่เเลนด์เป็นเกมเล่นฟรีนะครับ ทุกคนไม่เกี่ยวกับเว็บพนันนะครับผม เคมีโค้ดอยู่ท้ายคลิปนะครับ คูณ2แล้วกันเนาะอุ้ย bet ล้านอะไรโอ้ไม่มี bet 400,000 bet 500,000ไม่เป็นไร500,000ก็ได้ เผื่อจ่ายนะครับ มีคูณ500ด้วยวะถ้าคูณ500มาทำไงเนี่ย อุ้ย400,000 600,000เอายังไงต่อจังหวะนี้ตัวคูณไม่ลงเลย ตัวคูณ ฟรีเกมกี่ตัวเนี่ย scatter กี่ตัวเนี่ย กูจะได้ไหมวะ โอ้ ลูกตาอ้าว สีเขียวสีม่วง ลงอะไรมา สีแดง ไงต่อ มีตัวคูณแต่ไม่จ่าย คูณจังตังไม่จ่าย เฮ้ย อะไรอ่ะ เด้ ตรงตรงเลยเอาดิเอาดิ ลูกพี่ครับจ่ายผมหน่อยครับนี่เบ็ด500,000นะครับพี่ ตัวคูณอ่ะ เอาวะเฮ้ยเอา คืออะไร คูณ เนี่ยที่อย่างงี้มึงไม่เสกออกมา จริงจังจริงโจ้เนี่ย เอาดีๆนะ เหลือ80เมื่อไหร่กูลดเบ็ดทันทีแหละ ถ้าจะเล่นอย่างเงี้ย เกตเตอร์ลงมาดี รออะไรอ่ะ โอ้โหไม่ไรหน่อยอ่ะ ไม่จ่ายผมหน่อยก็ได้มั้ง ไป200,000ดีกว่า ไอ้เหี้ยเอ้า ไม่มาเบ็ด500,000น่ะ200,000ก็ได้วะ ฮะ มาดิ อะไร อยากได้ตังค์ตอนนี้เอาตังค์ก่อน โอ้โห โอ้ยได้อยู่เป็นคูณ6ตอนนี้มีคูณ6แล้วนะครับ มันต้องมีตัวคูณอีกรอบหนึ่งอ่ะมันถึงจะได้อ่ะ โอ้ไม่น่าได้แล้วมั้งตรงนั้น มาดิ มันเกินไปอ้าว เสียไป20 ล้านได้มา2 ล้าน มันได้ไป10 เท่าเลยนั่นน่ะ โอ้โห แล้ว50 ล้านผมเลิกนะ ทรงไม่ดีเลยอะ ไม่มีคำว่าจะจ่ายอะ สีแดงมันกี่บาทอะสีแดงอะ ดูดิ ไหลเกินแต่ตัวคูณไม่มาพอตัวคูณมาแม่งไม่ไหล ไหลสัก50 ล้านแล้วก็คูณสัก100ดิ อุ้ย มันเพิ่มเยอะดีนะแต่มันไม่จ่ายไง เอาดิวัยรุ่น เอา มาดิ มา จ่าย มาจ่าย จ่าย ไม่จ่ายอ่ะ เอ้า งงเลย สีม่วง อุ้ย คืออะไร ไหนลองเร่งความเร็วบ้างดิ ดูดิมันจะจ่ายไหม ถูกเกิน ทำเกินนะอย่างเงี้ย กดเองมั่ง เฮ้ยฟรีมา คูณ4แล้ว คูณ6แล้วเว้ย มาอีกแล้ว เพิ่มไปอีก5ตัวคูณ อ๋อ จ่ายผมหน่อย จ่าย แล้วไงต่อ มาอีกปะ อีก5ไป โอ้โห ได้อยู่ แต่ก็ยังไม่คุ้มอ่ะ ตัวคูณ จ่ายอีกแล้ว เอายังไงต่อ แล้วเพิ่มไปเรื่อยๆ ตอนนี้คูณ13แล้วนะ เหลือ7หมุน อ้าว โอ้โห คูณ17แล้วนะตอนนี้ อุ๊ยมาว่ะ อุ้ย อุ้ย เอาเรื่องนะ13ล้านแล้วนะ เฮ้ย คูณ21จัดไปที่10ล้าน เอาอีกเด้มันต้องอย่างนั้น โอ้โหคูณ36มาอีก14ล้านนะครับจังหวะนี้โอ้โห อิ่มอ่ะอิ่มอ่ะ38ล้านนะครับ โอ้โหกลับมา100ล้านเลยนะ โอ้โห กลับมา100ล้านนะครับตอนแรกมี99ล้านนะ โอ้โห ได้อยู่ได้อยู่ โหถ้าคูณเป็น500,000นะ จะเป็นยังไงวะนะ แต่เราจะไม่เสี่ยงครับมันเสี่ยงเกินไป มาดูโค้ดกันดีกว่าครับทุกคนมา โค้ดของเราวันนี้นะครับก็คือ DC9 CY นะครับ แล้วก็ HEX นี่ครับผม โค้ดของเราวันนี้นะครับดูกันเลย โอเคถ้าใครดูไม่ทันก็ย้อนคลิปกลับไปดูได้นะครับผม โอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับผมก็บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ